สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้ PCX เข้ามาติดเป็นชุดกล่องข้างนะครับ พร้อมกล่องท้าย กล่องข้างตัวนี้จะเป็น rack แบบแปลงให้นะครับ กล่องข้างตัวนี้ขนาดความจุ ยี่สิบสาม ลิตรนะครับ เป็นรุ่น เค สอง สาม เอ็น นะครับ นี่ กล่องพวกนี้ปลดล็อกง่ายนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ นี่ครับ วิธีการปลดล็อกเพียงแค่ปลดตัวแดงด้านล่างนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นชุด rack ข้างตรงรุ่นที่ทางร้านทำให้นะครับ ยึดด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แข็งแรงแน่นอน พอใส่เราก็ กดเข้าไป เข้าหมุดด้านล่างสองอันแล้วก็ปุ๊บล็อกได้เลยนะครับ แข็งแรงมาก เขย่าก็ไม่มีสั่นเลยนะครับ นี่ พร้อมชุดกล่องท้าย KAPPA เค สี่ สาม สาม นะครับ ตัวนี้จะใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็ม มีถาดรองพร้อมชุดน็อตให้ในตัวเลยนะครับ กล่องกันน้ำรอบใบ โดยขอบด้านล่างเขาจะเป็นขอบยางนะครับ KAPPA มันจะมี reflect สีขาวๆนี่คือสะท้อนแสงนะครับ กล่องข้างก็มีเหมือนกัน ชุดกล่องท้ายใส่ได้เลยนะครับ มันมี rack ตรงรุ่น ส่วนชุดกล่องข้างต้องใช้ rack แบบแปลงเอานะครับ นี่ ใส่ของได้เต็มที่เลยครับ rack ตัวนี้ทำไว้รับน้ำหนัก ได้แน่นอน ไม่ระยงระยางนะครับ ทุกจุดจะเข้าล็อกของมันพอดีเลย สำหรับเจ้า PCX กับกล่องข้างก็ กำลังดีเลยครับ สวย มุมก็ได้องศานะครับ ไม่กระดกไม่แอนไม่อะไรมากเกินไปนี่ หรือถ้าอยากจะทิ่มลงก็สามารถเลื่อนได้อีกนิดหน่อยนะครับ ชุด PCX Touring เซ็ตกล่องสามใบ จากแบรนด์ KAPPA นะครับ ปลดล็อกง่าย ถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็ถามว่าเลยแฮนด์ไหม เลยออกมาแน่นอนนะครับ นี่ ขับในเมืองยากอยู่แล้ว แต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดสบายมากครับ ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็น PCX แนว Touring อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าติด crash bar สปอตไลท์มาพร้อมเดินทาง แล้วก็เข้ามาติดเป็นชุดข้าง แล้วก็กล่องท้าย KAPPA นะครับ มีเบาะพิงให้ในชุดเลย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ เอารถเข้ามาทางร้านก็มีบริการติดตั้งให้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่างานพวกนี้มันเร่งไม่ได้ จะได้ออกมาเนียนๆนะครับ นี่ครับ กล่องข้าง Kappa K สามสองศูนย์ N K ไม่ใช่ดิ กล่องข้าง Kappa K สองสามศูนย์ N นะครับ K สองสามศูนย์ N ส่วนกล่องท้ายเป็นรุ่น K สี่สามสาม N นะครับ N B R นี่ สนใจก็ติดต่อทางเพจร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ หรือทาง ไอ ดี ไลน์ JJ Bike Shop มีเลขเก้าด้วยนะ ขอบคุณครับ